Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เรามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับดูเหมือนว่าราคาทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้นะครับก็เป็นไปตามที่คุณณัฐได้มีการพูดคุยกับทางรายการของเราไว้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ปรากฏว่าพอขึ้นไปในโซนดังกล่าวปุ๊บมีแรงขายออกมาเลยนะครับประกอบกับการที่คืนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นตัวกดดันด้วยโอ้โหอย่างนี้เรื่องของการลงทุนในทองคำระยะนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าการประกาศยอดค้าปลีกของทางสหรัฐที่ออกมาดีกว่าที่คาดนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ค่าเงิน
ครับ
US ดอลลาร์ก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นนะคะแล้วก็ไปทำไฮที่ระดับ 83.05 ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่กลางปีที่แล้วเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นในหนึ่งอย่างที่กดดันนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาประกอบกับการที่ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับ
ใช่ครับ
1,600 เหรียญนะคะแล้วก็ยังมีแรงขายทำกำไรทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาด้วยนะคะแต่ว่าต้องดูว่าถ้าราคาทองคำนะคะสามารถประคองตัวเหนือระดับ 1,585 เหรียญ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์ตรงนี้นะคะถ้าสามารถสร้างฐานบริเวณนี้ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,600 เหรียญอีกครั้งแล้วก็อาจจะไปต่อได้ที่ระดับ 1,620 เหรียญ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าการ rebound ตรงนี้นะก็ยังไม่ได้ถือว่ากลับมาเป็นขาขึ้นนะคะแต่ว่าก็โอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบ 1,600 เหรียญอีกครั้งก็ยังมีอยู่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวรับอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็พยายามที่จะค่อยๆขยับฐานขึ้นมานะคะก็ต้องดูว่าราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นมาทดสอบแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้เบรกแนวต้าน 1,600 เหรียญได้อีกครั้งหรือไม่นะคะแต่ว่าให้ดูแนวรับนะคะของวันอย่างที่บอกว่า 1,585 เหรียญ 1,575 แล้วก็ 1,565 เหรียญนะคะแต่ว่ากรอบของสัปดาห์นี้นะก็ยังมองอยู่ที่ระดับ 1,565 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็แนะนำในช่วงนี้นะคะถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับแล้วก็ไม่หลุดลงมาที่ระดับ 1,585 เหรียญ 1,575 เหรียญตรงนี้นะคะก็อาจจะเข้ามาสะสมนะคะแล้วก็ปิดทำกำไรตอนราคาทองคำ rebound ขึ้นไปทดสอบ 1,600 เหรียญอีกครั้งได้ค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามคาดการณ์คือลงมาบริเวณแนวรับแล้วไม่หลุดนะครับเราก็สามารถที่จะไปเปิด long position ปรากฏว่าไปอยู่ในโซนเดิมคือโซน 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งจะกลายเป็นครั้งที่ 3 ในรอบสัปดาห์ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านอีกตรงนี้เราต้องเปิด short ตามเลยไหมฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านระดับ 1,600 เหรียญอีกครั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะทิ้งลงมาอีกครั้งได้นะต้องบอกว่า โอกาสที่จะถ้าไม่ผ่านที่ระดับ 1,600 นะคะก็เปิด short position ได้ แล้วก็สำหรับนักลงทุนที่เข้ามาสะสม long ในจังหวะที่ย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ก็แนะนำปิดทำกำไรก่อนระดับ 1,600 เหรียญนะคะ เพราะว่าถือว่าระดับตัวแนวต้าน 1,600 เหรียญก็เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปได้เราก็ให้แนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,620 นะคะ ค่อยถ้าเกิดว่าเบรกผ่านระดับ 1,605 เหรียญขึ้นไปค่อย follow buy อีกครั้ง แล้วก็ไปทำกำไรบริเวณ 1,620 เหรียญค่ะ
ครับแล้วถ้าหากว่าดูเฉพาะภายในวันนี้แหละครับในทั้งภาคบ่ายแล้วก็ในช่วงของกลางคืนเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกระทบทำให้ราคาทองคำนั้นสามารถมีความผันผวนไหมฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะจริงๆก็มีทั้งรายงานมุมมองทางเศรษฐกิจของทาง ECB นะคะที่ต้องติดตามในช่วงบ่ายวันนี้นะคะแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้กับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีการประชุมของทาง EU แล้วก็ทาง ECB วันทั้ง2วันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามรวมถึงคืนนี้นะคะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกรวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวขยับผันผวนได้ในคืนนี้ด้วยค่ะ
ครับผมมาดูกรอบ future กันหน่อยนะครับวันนี้คุณนัทประเมินไปที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future CJ นะคะแนวรับอยู่ที่ระดับ 22,240 บาทนะคะแล้วก็ที่ระดับ 22,100 นะคะส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ระดับ 22,580 บาท แล้วก็ 22,860 บาทค่ะ
ครับสำหรับตัวราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ 1,586 เหรียญ 66 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับท่านไหนที่มีคำถามเรื่องของการลงทุนในทองคำนะครับทั้งทองคำแท่งตัว future ด้วยเนี่ยนะครับก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ที่เบอร์ 026180808 ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุ้นมานานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับราคาทองคำว่าในช่วง 2-3 วันทำการที่ผ่านมาที่มีการกระตุกในทิศทางเชิงบวกเนี่ยจะไปต่อได้ไกลสักแค่ไหนเนี่ยนะครับแต่ก็ปรากฏว่าครับขึ้นไปทดสอบที่ในโซนของ 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์2รอบแล้วอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านคุณนัทมองว่าณเวลานี้ต้องมองที่ในโซนของแนวรับ 1,585 เหรียญต่อทรอยออนซ์ต้องรับให้อยู่นะครับถ้ารับอยู่ยังมีมุมมองในเชิงบวกอยู่แล้วก็ยังแนะนำนะครับให้กับคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะเปิด long position ขึ้นไปได้แล้วไปดูอีกทีที่บริเวณแนวต้านนะครับ 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์เพราะว่านั่นนะครับจะเป็นแนวต้านที่สำคัญมากทดสอบไปแล้วอย่างที่เรียน2รอบถ้าว่าผ่านได้จริงๆก็จะไปแรงหน่อยนะครับไปเจอที่ 1,620 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าว่าบริเวณแนวต้านนี้ไม่ผ่านก็มีโอกาสนะครับที่ราคาทองคำนั้นจะปรับตัวลดลงมาก็จะเป็นจังหวะในการทำรอบอีกรอบหนึ่งทางฝั่งของ short position นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงและความเข้าใจในเรื่องของการลงทุนใน Gold Future ของคุณผู้ชมด้วยนะครับ